พรบการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วมีความสำคัญมากนะในโลกของการศึกษาเพราะจะเป็นตัวกรอบเป็นตัวแนวทางให้ทั้งทางฝั่งบริหารก็คือฝั่งกระทรวงศึกษาและก็ให้ฝั่งผู้บริหารผู้ปฏิบัติก็คือโรงเรียนต่างๆเนี่ยได้มีทิศทางได้มีแนวทางได้มีนโยบายในการที่จะทำการศึกษาของเราให้ดีที่สุดทีนี้มันเป็นธรรมชาติแหละครับว่าพรบการศึกษาฉบับเก่าก็น่าจะดีในสมัยนู้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละ
ครับครับ
นะครับที่ต้องมีการอัปเดตอัปเกรดอยู่ตลอดเนาะแต่เสน่ห์ของพรบการศึกษาฉบับนี้ที่พวกเรามุ่งมั่นทำด้วยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยคือความยืดหยุ่นจะเป็นกรอบกว้างๆและเราสามารถนำไปพัฒนานำไปต่อยอดนำไปปรับประยุกต์ได้ใหม่วันนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วนะเพราะนั้นถ้าพรบการศึกษาเรายืดหยุ่นได้ถ้าพรบการศึกษาเราตอบโจทย์ความต้องการผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนพรบการศึกษาฉบับปัจจุบันเนี่ยบางทีเราอย่าไปมองว่าเอ้ยเก่าแล้วไม่ดีหรืออะไรนะ
อืมแน่นอน อ่า มันล้าหลังหมดอ่าครับ
เขาก็มีเรื่องดีของเขาแต่ว่าพรบการศึกษาฉบับใหม่เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรให้มันซับซ้อนมากก็ได้แต่ทำให้มันตอบโจทย์ความต้องการผู้ประกอบการตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนผมว่าตรงไปตรงมาแบบนี้ใช้ได้แล้วไม่ว่าจะยุคไหนสถานการณ์ไหนถ้าเราทำได้ตอบโจทย์ความต้องการนะผมว่าไปได้และไปได้ดีด้วยซ้ำจุดหลักเลย
อืม
พรบการศึกษาของเราเป็นพรบที่รื้อลดปลดสร้างเป็นนโยบายหลักของพรรคไม่ใช่ไปรื้อเขาทั้งหมดนะอะไรที่ควรรื้อเราก็รื้อ
อืมอืม
อะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็ทำต่อลดเนี่ยนะครับเราก็ลดสิ่งที่คิดว่าจะต้องควรลดอย่างในเรื่องของภาระงานของคุณครูที่เกี่ยวกับงานเอกสารคุณครูเราหายไปจากห้องเรียนนะต้องยอมรับความจริงถ้าเราลดภาระงานเรื่องงานเอกสารของครูไปได้ครูก็จะมีเวลาที่จะมาสร้างสรรค์การเรียนการสอนให้ทันสมัยขึ้นให้ตอบโจทย์ความต้องการมาก
ครับ อืม
แล้วเรามาดูแลในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนให้ตอบโจทย์ความต้องการส่วนของเด็กเราก็จะเน้นในเรื่องของความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านน้องๆหลายคนเนี่ยมีความสามารถเขามีพรสวรรค์เราก็ควรจะให้โอกาสเขาได้มีที่ใส่พรแสวงเพิ่มเข้าไปด้วยเรื่องรู้ใจตัวเองเนี่ยยากนะแฟนกันยังไม่รู้ใจกันเลยแต่ว่าพรบฉบับนี้จะชัดตรงที่ว่าเราตอบโจทย์ผู้ประกอบการด้วยหลายมิตินะที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องมาช่วยกันออกแบบหลักสูตรและผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะพึงพอใจมากๆเลยเพราะว่าเขาก็มามีส่วนร่วมในการผลิตบุคลากรของเขาเองเพื่อนๆพวกเราเนี่ยมีหลายคนเป็นผู้ประกอบการนะเขาค่อนข้างวิตกกังวลและเหนื่อยใจที่รับน้องๆจบใหม่มาแล้วเขาก็ต้องมาสอนใหม่สอนจบปุ๊บ
ครับ ตัวใหม่ อืม มีส่วนร่วม ครับ ครับ ครูสอนใหม่ ครับ
ออกไปอยู่บริษัทอื่นต่อแต่ถ้าเราตอบโจทย์ความต้องการมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยทุกอย่างมันจะลงตัวมันจะ
ใช่ครับ อืม
balance ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะแต่ว่าเราดีไซน์เนี่ยไม่ต้องซับซ้อนหลักสูตรการเรียนการสอนก็เหมือนเดิมแหละหลักสูตรกลางหลักสูตรกลางก็คือหลักสูตรกลางทุกคนต้องเรียนถ้าจังหวัดที่เขามีเสน่ห์เรื่องการท่องเที่ยวเราก็เพิ่มวิชาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเข้าไปอันเนี้ยผมว่ามัน
ครับ ฮะ เนาะ อ่า
support ต่อยอดมันเป็นแต้มต่อที่ดีมมากๆ
ใช่ อืม
ถ้าน้องๆมี skill เรื่องงานบริการ มี skill เรื่องภาษาที่ 3 ภาษาที่ 4 เราไม่ต้องไปแคร์แรงงานขั้นต่ำเราเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
อืม
ผู้ประกอบการก็ไม่ต้องมาวิตกกังวลเหงื่อแตกค่าแรงจะขึ้นไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เครียดใช่ อ่ะถูก
คนมีความสามารถนะผมเชื่อว่าผู้ประกอบการก็พร้อมจ่าย
ครับ
หลักสูตรมันล็อกแบบนี้บางทีก็คุณครูก็ลำบากใจเหมือนกันพรบการศึกษาที่พวกผมมุ่งมั่นตั้งใจจะทำเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นพรบการศึกษาที่ตอบโจทย์เราอาจจะทำในสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวไม่ได้บางทีมันก็ต้องทำในสิ่งที่จำเป็นด้วยถูกไหมเรารักทางด้านนี้เราอยากจะเรียนทางด้านนี้
อืม ครับ อืม
ก็เข้าใจแต่ก็ต้อง balance ให้ดีว่าสังคมในปัจจุบันและสังคมในอนาคตเนี่ยเขาต้องการในสิ่งที่เราเรียนไหมเขาต้องการผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่เรากำลังจะศึกษาไหม
การอะไร อืม
ก็กลายเป็นว่าหลายคนเนี่ยจบมาไม่ตรงกับหัวใจตัวเองจบมาไม่ตรงกับความเชี่ยวชาญของตัวเองจบมาไม่ตรงกับรากฐานหลายคนเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเรียนเรื่องหนึ่งต้องมาทำงานอีกเรื่องหนึ่งอาจจะต้องมาพลิกแพลงโดยการมา
ครับ รักของตัวเองอืม อีกเรื่องหนึ่ง
upskill ตัวเองแต่ผมว่าถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเราเรียนตรงๆในสายทางนี้มาเลยที่เรารักที่เราชอบหรือที่จะตอบโจทย์ความต้องการที่เราต้องไปต่อยอดธุรกิจที่บ้านนะผมว่ามันจะเป็นการดีกว่านะที่เรียนทางหนึ่งแล้วต้องมาทำงานอีกทางหนึ่งเราอาจจะมาพัฒนาได้ดีกว่าถ้าเราเรียนแบบตรงสายผมก็เลยเชียร์ว่าถ้าเราเรียนทางด้านวิชาชีพเราเรียนแล้วจบแล้วเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งวิชาชีพที่สังคมต้องการวิชาชีพที่ตอนนี้เรายังขาดอยู่สังคมเราเนี่ยหมายถึงสังคมประเทศไทยแล้วก็สังคมทั่วโลกด้วยนะเราชอบงานทางด้านไหนและถ้ายิ่งเป็นเรียนเกี่ยวกับทางด้านวิชาชีพผมว่านี่คือแต้มต่อถ้ายิ่งสอดคล้องว่า
อืม อืม ครับ ของโลก ครับ วิชาชีพ อืม อืม
เราเป็นพรบการศึกษาตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการตอบโจทย์ทั้งพื้นที่ตอบโจทย์ทั้งผู้เรียนเนี่ยอันนี้ยิ่งลงตัวเราอาจจะลืมคำว่าตกงานไปเลยก็ได้นะผู้ประกอบการก็มาร่วมดีไซน์ด้วย
ครับ อืม
ผู้บริหารในพื้นที่ก็มาร่วมดีไซน์หลักสูตรด้วยถ้าต้องมีหลักสูตรของในทุกจังหวัดเนี่ยก็ซับซ้อนนะแต่ถ้ามีหลักสูตรกลางเราเพิ่มเข้าไปพวกเรามุ่งมั่นและพยายามเนี่ยให้จบในสมัยนี้ไม่ใช่ความฝันเป็นไปได้ผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องลุ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าไทม์ไลน์มันไม่ได้พิสดารอะไรมันเป็นไทม์ไลน์ปกติที่ควรจะต้องเป็นและการทำพรบการศึกษาครั้งนี้ผมยังไม่เคยเห็นท่านไหนค้านผมคุยกับแต่ละท่านเนี่ยกับมีความหวังกับมีสิ่งที่ฝากเรากับมีสิ่งที่อยากจะมามีส่วนร่วมที่ทำร่วมกันมากกว่า
ไปก่อน ไม่ต้องลุ้นครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้เมื่อเราเห็นพ้องต้องกันผมว่าพรบการศึกษาฉบับใหม่จะเป็นสิ่งที่ดีกับน้องแล้วก็ผมคิดว่าแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เราวิตกกังวลที่เราปวดหัวกันอยู่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับด้านการศึกษาด้วยยกตัวอย่างนิดนึงว่า
ครับ อืม ได้ ครับ
ถ้าเราทำการศึกษาให้ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่คนของเราไม่ต้องมาเมืองใหญ่ละปัญหาความวุ่นวายในเมืองใหญ่ก็จะลดลงถูกไหมฮะปัญหาจราจรก็จะลดลงปัญหาเรื่องมลพิษก็จะลดลงปัญหาหลายๆอย่างจะลดลงแต่สิ่งที่ดีคือเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ถ้าอยู่ที่บ้านน่ะเราอยู่กับครอบครัวบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษาละผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำให้เราเป็นพื้นฐานเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้เราเนี่ยร่วมกันพัฒนาประเทศได้ดียิ่งขึ้นพรบการศึกษาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่การศึกษาที่แบบมีความสุขไปซะทุกอย่างผมคิดว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันต้องมีทั้งความสุขบวกความจำเป็นหลายๆคนคุยกับผมนะว่าเอ้ยพรบการศึกษาฉบับนี้จะทำให้น้องๆมีความสุขใช่ไหมจะทำให้น้องๆมีความสุขยังไงผมว่าก็ต้องมีความสุขแหละครับในเรื่องของการเรียน
อืม อืม
ในเรื่องของการที่เราสนับสนุนส่งเสริมให้น้องๆเขาเนี่ยได้มีโอกาสทำตามความฝันแต่ผมว่ามันต้องบวกความจำเป็นด้วย
อืม
ถ้าเรามีแต่ความฝันอย่างเดียวเนี่ยแล้วสังคมเขาไม่ต้องการความฝันของเราอะ
อืมสิ่งพูดยากอืมอืม
พูดยากเลยพูดยากเลยนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำมันต้องความสุขบวกกับความจำเป็นมันจะเท่ากับผลลัพธ์ที่เราประสบความสำเร็จถ้าเรามีความสุขในการเรียนเราได้ในเรียนรู้ในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญแล้วมันก็ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมด้วย
ครับ
เมื่อจบออกมาเราก็จะมีหน้าที่การงานที่ดีมีชีวิตที่ดีถ้าเรามีชีวิตที่ดีเนี่ยผมว่าเราก็จะสามารถดูแลคนที่เรารักได้ดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ผมว่านี่คือผลลัพธ์ของการศึกษาที่ดีนะคือผลลัพธ์ที่เรามีชีวิตที่ดี
ครับ
นอกจากการที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขาแล้ว
ครับ
สามารถดูแลครอบครัวสามารถดูแลคนที่รักได้แล้วเขาก็ยังสามารถมาร่วมกันพัฒนาประเทศชาติ